สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลังสิง
สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้เชิญแจกันดอกไม้พระราชทานไปถวายหน้าพระรูป พร้อมกันนี้ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณ โปรดให้เชิญแจกันดอกไม้ไปถวายด้วย และท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น ได้นำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูป พร้อมกับลงนามถวายพระพร นอกจากนี้ตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลจำนวน 312 คณะ นำแจกันดอกไม้ไปถวาย พร้อมกับลงนามถวายพระพร เช่น ประธานองคมนตรีและภริยา พร้อมคณะองคมนตรีและภริยา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จุฬาราชมนตรี ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน มูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ ผู้บริหารและพนักงานสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 HD กองงานในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด คณะผู้บริหารกลุ่มเซ็นทรัล มูลนิธิชัยพัฒนา โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สำนักพระราชวัง กองงานในพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ประธานรัฐสภา สำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นอกจากคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆแล้ว ยังมีประชาชนจากทั้งกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ เช่นจังหวัดเลย ตาก ตั้งใจเดินทางไปลงนามถวายพระพรด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ และขอให้ทรงหายจากทรงพระประชวร ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรที่ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ทั้งยังเปิดให้ลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไป